สวัสดีครับวันนี้นะครับพามาชมมีด นะฮะเป็นมีดช่างจันนะครับใบแปดนิ้ว นะครับ อันนี้เป็น งานตีร้อนจาก เหล็กโฮอังนะครับ ฮะเหล็กโฮอังนะครับงานตีร้อนชุบคมแข็งด้วยน้ำนะฮะสูตรโบราณ ช่างจันจะใช้งานสูตรเดิมๆฮะ งานแบบสูตรโบราณนะครับ ตอกลายนะครับ อ่าเป็นลายเครือวันนะครับ สวยงามนะครับ น้ำหนักดีครับเล่มนี้ ใบแปดนิ้วนะครับ อ่าด้ามนะครับด้ามเป็น เขาควายนะครับ แกะเป็นรูปเสือ นะฮะ แกะเป็นรูปเสือ นะฮะปอกกันสแตนเลสนะครับ เป็นงานกลึงนะครับ ปอกกันสแตนเลสเป็นงานกลึงนะครับสวยงามนะฮะเนียนไม่มีรอยตะเข็บ นะครับ เข้ากันด้วยอีพ็อกซี่นะครับ ด้ามสวยนะครับ มิติสวยนะครับสันหนาครับ ตีไล่ปลายเรียวนะฮะ สันก็จะอยู่ประมาณสักเจ็ดมิลนะครับเพราะมีดไม่ใหญ่มากถ้ามีดสักสิบนิ้วจะก็เป็นก็จะเป็นสันสิบ สิบมิลเอ้ย โทษฮะสันประมาณแปดมิลนะครับ แต่เล่มนี้ใบแปดนิ้วก็จะอยู่ สันกกประมาณสัก เจ็ดมิลนะฮะตีไล่ปลายเรียว นะครับสวย นะครับ สวยงาม นะฮะ เล่มนี้ผิวดีนะครับเป็นผิวไฟนะฮะ เรียกว่าคราบออกไซด์นะฮะเกิดจากการเผาเหล็กนะครับ แล้วก็ตีย้ำค้อน สวยนะครับ ส่วนฝักนะครับ ฝักเป็นไม้แก่นมะเกลือนะครับ ดำนะฮะ จะติดด่างๆนิดนึงนะครับ ตามธรรมชาติ ฝักรัดหวายนะครับอ่าหวายแบบนี้เขาเรียกว่าลายจูงนางเข้าห้องนะครับ บางคนก็เรียกหัวแมงวันนะฮะตามแต่คนจะเรียกนะครับ เป็นงานปู่โต๊ะนะครับสวย เนียน กระชับนะครับฟิต นะฮะ งานดีเลยแหละครับงานดีมาก เล่มนี้นะครับ อ่าผมตั้งราคาไว้ที่ สามพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับ นะฮะ ใครสนใจโทรมาได้ครับ ศูนย์ เก้า สาม สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เก้า สี่ สี่ นะฮะ งานเนียนๆดีๆอย่างนี้นานๆมาทีครับ ไม้แก่นมะเกลือไม่ใช่ว่าหาง่ายๆนะครับ นะครับ โทรมาครับ หรือว่าแอดไลน์มาได้ฮะ ศูนย์ เก้า สาม สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เก้า สี่ สี่ วันนี้ผมปณชัยมีดเหน็บไทยนะครับ ก็ เอามาให้ชมกันนะครับ มีดสวยๆ ติดตามชมใน YouTube ได้เรื่อยๆนะครับ ช่อง YouTube ปณชัยมีดเหน็บไทยนะฮะ มีมีดสวยๆออกมาเรื่อยๆ นะครับ โอเคครับ วันนี้สวัสดีครับ